สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจ We are CP จากกรณีที่มีการปลุกกระแสในโซเชียลให้อภิมหาเศรษฐีของไทยบริจาคช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยจากโควิดล่าสุดเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ออกแถลงการณ์ในสถานการณ์ที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้น หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง คนผู้เสียชีวิตอีกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายซึ่งวิกฤตนี้มีผลกระทบต่อทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมแต่ในทุกวิกฤตประเทศไทยเรายังได้เห็นน้ำใจคนไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือร่วมแรงร่วมใจช่วยสังคมในส่วนของภาคเอกชนก็ไม่ต่างกันที่ต้องรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นเครือเจริญโภคภัณฑ์ยังรักษาการจ้างงานดูแลพนักงานและสร้างความเชื่อมั่นในทางเศรษฐกิจและในส่วนที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้บริจาคช่วยเหลือภายใต้สถานการณ์โควิดรวมกว่า เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทและเครือ ซี พี ยังช่วยเหลือภาคส่วนต่างๆถึงปัจจุบันรวมกัน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทรวมถึงโรงพยาบาลคุณหมอพยาบาลเครื่องช่วยหายใจด้านการสื่อสารการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามกว่า สองพัน แห่งแจกหน้ากากอนามัยให้บุคลากรทางการแพทย์มากกว่า สิบหก ล้านชิ้นและยังช่วยระดมทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจทั้งนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์มีส่วนร่วมกับหลายองค์กรเพื่อสังคมตั้งแต่เริ่มการระบาดจนถึงปัจจุบันและจะยังคงเดินหน้าต่อไป ซึ่งล่าสุดจากกระแสโซเชียลเพจ We are CP ถึงกับต้องปิดคอมเมนต์เลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ